สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อที่แม่หมอจะมาทำเลยก็คือ หัวข้อที่ว่ามีพลังงานใดที่คอยปกป้องดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ แม่หมอจะมาเช็คพลังงาน เพราะมีพลังงานของบางท่านบางคนนะคะ ได้รับการปกป้องดูแลอยู่ในช่วงนี้เลยนะคะ แล้วแม่หมอก็อยากจะรู้ว่าพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ Higher Self ของคุณหรือเทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยที่เขาคอยดูแลปกป้องคุณอยู่เนี่ยเขามีพลังงานแบบไหน เพราะว่าพวกเราทุกคนสามารถมีเทวดาหลายๆองค์เลยที่คอยดูแลคอยปกป้องใน ในช่วงชีวิตแต่ละช่วงขณะ นะคะ มีตามความเชื่อของแม่หมอนะ มีการเปลี่ยน การดูแลการ support ในแต่ละช่วงแต่ละขณะดังนั้นวันนี้แม่หมอจะมาเช็คถึงพลังงานที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ The Lover แล้วก็ อัศวินถือดาบ แม่หมอว่าคุณมี คุณมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ คุณรักมากๆในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคุณ คุณพุ่งทะยานไป คุณมี passion แล้วก็ เอ่อ ค่อนข้างใจร้อนเลย อยากให้มันสำเร็จ สิ่งที่คุณทำนี้นะ แม่หมอเห็นพลังงานแรกนะคะ คิงถือเหรียญ พลังงานดีมากเลยนะเนี่ย The Moon แปดไม้ The Hermit พลังงานของคุณในตอนนี้แม่หมอเห็นว่าตัวคุณมีความมั่นคง มากๆ ใต้สำรับเป็นสามไม้นะคะ ตัวคุณมีความมั่นคงมากๆที่จะพัฒนาตัวเอง คุณต้องการพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดอะที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จที่สุด ในตอนนี้คุณพยายามเรียนรู้เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกของตัวเอง คุณไม่ได้ไปโฟกัสที่ที่ภายนอกแล้ว คุณหันกลับมาโฟกัสที่ภายในของตัวเอง ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆนานา ไม่ว่าสถานการณ์อะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณโฟกัสที่เรื่อง เรื่องของตัวเอง เรื่องความคิดของตัวเองเป็นหลักเลย ไม่ว่าสถานการณ์ต่างๆ หรือบุคคลต่างๆเนี่ย เขาไม่มีผลกระทบในเรื่องนั้นๆ แต่คุณก็ไม่โฟกัสที่พวกเขา คุณกลับมาโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า เพราะอะไร เพราะคุณรู้ว่า คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้จากการที่เรียนรู้ตัวเองมากกว่าที่จะไปเรียนรู้ภายนอกในตอนนี้ สิ่งสำคัญที่สุดนี่คือพลังงานของคุณ แล้วก็ ค่อนข้างที่จะโอเคด้วย คุณค่อนข้างเห็นผลลัพธ์ เห็นผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณได้เรียนรู้เนี่ยในช่วงเนี้ย ว่าเออคุณแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ คุณทุกข์น้อยลงเพราะการที่คุณหันกลับมาหาตัวเอง โฟกัสที่ตัวเอง คลายปมให้กับตัวเองอะไรแบบเนี้ย มันเป็นพลังงานที่ดูเป็นผู้ใหญ่ เป็นพลังงานที่ดูเป็นคนที่มีความรู้อ่ะ อยู่ในช่วงของคนที่มีความรู้แล้วก็เรียนรู้ในเรื่องจิตวิญญาณ จิตวิทยาต่างๆ ทุกอย่างรอบตัวมาอยู่ในจุดที่ดี อยู่ในจุดที่ดีเลย เห็นถึงการพัฒนาค่อนข้างเร็วด้วย คุณก็รู้ตัวเองด้วยว่าคุณพัฒนาเร็วมากในเรื่องนี้ แล้วมันเหมือนสนุกอ่ะ คุณ คุณสนุกกับการเรียนรู้ในเรื่องนี้ แล้วคุณก็อยากที่จะเรียนรู้ต่อๆ คุณจะมีเวอร์ชั่นของคุณอ่ะ ที่มากกว่านี้ คุณตั้งใจไว้แล้วว่า คุณจะไปให้ถึงฝั่งฝัน ให้สุดไปเลยว่าเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณคืออะไร คุณจะไปแตะตรงนั้น ในความรู้สึกของคุณในตอนนี้คือพลังงานของคุณนะคะ แล้วเรามาดูกันว่า พลังงานที่ท่านคอยปกป้องดูแลคุณ อยู่รอบตัวคุณเนี่ย ท่านมีพลังงานแบบไหน แต่แม่หมอจะให้ไพ่ยานโลกนะคะสำหรับนี้ เป็น เอ่อ บอกพลังงานของท่านแล้วกันนะคะ เป็นสื่อกลางในการบอกพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ที่ท่านคอย แม่หมอพูดผิด เป็นสื่อกลางในการบอกพลังงานที่ดูแลและปกป้องคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของท่านคือใครคะ พลังงานของท่านเป็นแบบไหน แม่หมอจะไม่บอกว่าท่านคือใครอะไรยังไง ถ้าแม่แม่หมอไม่เห็น ไม่เห็นถึงสถานะ แต่แม่หมอจะเน้นเรื่องพลังงานแล้วกันนะคะไม่มีสมาธิ ภายใน นาทีทอง เพ่งพินิจ สิ่งที่แม่หมอเห็นพลังงานของเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้เป็น เป็นท่านที่ศึกษาเกี่ยวกับความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ความรู้ทางด้านจิตวิญญาณนี่คือศาสนาได้ ศาสนาหรือความเชื่อหรือการที่พัฒนาตัวเองจากข้างในอ่ะ ท่านเป็นกูรูเรื่องนั้น ท่าน ท่านชอบนั่งสมาธิ ท่านชอบความสงบ ท่านเหมือน hermit อย่างที่คุณ อย่างไพ่ตัวตนของคุณขึ้นเมื่อกี้ ท่านชอบนั่งสมาธิมากๆ ท่าน ท่านพยายามที่จะคอยปกป้องคุณให้มีสมาธิมากที่สุดในช่วงนี้ ให้คุณได้เรียนรู้ภายในตัวเองมากที่สุดในช่วงนี้ หาข้อผิดพลาดของตัวเองให้ได้มากที่สุดในช่วงนี้ นี่ท่านไม่ได้บอกโดยตรง ท่านไม่ได้บอกพลังงานโดยตรงออกมาให้เห็นชัดเจน แต่ที่แม่หมอสัมผัสได้คือการที่ เป็นเกจิอาจารย์ ตามศาสนาพุทธได้ ถ้าไม่ใช่ศาสนาพุทธก็เกี่ยวกับ เอ่อ ครูบาอาจารย์ที่ เอ่อ สายวิปัสสนา สายวิปัสสนานี่หลายหลายศาสนามากๆเลย ไม่เกี่ยวกับศาสนาพุทธซะทีเดียว เพราะว่า เอ่อ พราหมณ์ฮินดูอะไรเขาก็จะเน้นในเรื่องของการนั่งสมาธิ การเรื่อง เอ่อ ในเรื่องของการเข้า เข้าสมาธิเป็นหลักใหญ่ เนี่ยแม่หมอเห็นพลังงานตรงนั้นน่ะ ท่านมีพลังงานตรงนั้นแต่ท่านเปิด ท่านเปิดให้แค่นี้ ท่านเปิดให้แม่หมอได้ ได้สัมผัสพลังงานของท่านแค่นี้ ในสี่ใบแรกที่แม่หมอเห็น เกี่ยวกับ เกี่ยวกับสายปฏิบัติ เกี่ยวกับสายปฏิบัติเลย ง่ายๆนะ อืม เกจิอาจารย์หรือพระศิวะ ถ้าใครนับถือพระศิวะอยู่ แม่หมอก็ ค่อนข้างที่จะ เห็นภาพของท่านเข้ามาด้วยนะคะ ก็เกี่ยวกับเนี่ยแหละครูบาอาจารย์ของคุณอ่ะ คุณศึกษา คุณศึกษากับท่านใดอยู่อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องสมาธิอ่ะ ต้องเด่นชัดมากๆเลย ตอนนี้ที่ท่านคอย คอยปกป้องดูแลคุณอยู่ ในช่วงนี้ท่านอาจจะนำทางคุณ ให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะมี มีสมาธิมากขึ้น คุณอยากที่จะเรียนรู้ข้างในของตัวเองมากขึ้น คุณอยากที่จะฆ่าอีโก้ของตัวเองมากขึ้น หรือฆ่าอัตตาของตัวเองมากขึ้นน่ะ เพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการที่ ท่านอยากจะให้คุณฆ่าอัตตาข้างในของคุณน่ะ อัตตาก็คือ ตัวตน ตัวคุณของคุณ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง ท่านอยากจะให้คุณค่าตรงนั้น ให้คุณเพ่งพินิจให้ดีว่าทางออกแสงสว่างของชีวิตคืออะไร ที่ท่านเปิดให้ดูก็คือถึงช่วงเวลาของคุณแล้ว ถึงช่วงเวลาของคุณแล้วในตอนนี้นะ เพราะว่าแม่หมอจะบอก แม่หมอจะบอกว่าที่ดูแลคุณอยู่จะเป็น ที่เห็นภาพเนี่ยก็จะเป็นแบบกุมารอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะ โดยพลังงานของไพ่ใบนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงในลักษณะของกุมารโดย โดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เพราะว่าเกี่ยวกับสมาธิด้วย แต่แม่ แม่หมอก็ไม่รู้ใน ในเกี่ยวกับสายของคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่มีพลังงานของ ก่อนการให้โอกาสได้ปฏิบัติอะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เห็นนะ การให้โอกาสให้คุณได้เข้ามาในสายของการปฏิบัติตัวและ ท่านมา ท่านมา support คุณในเรื่องนี้ในตอนนี้นะคะ และแม่หมอจะให้ ไพ่ยานโลกนี่แหละนะคะ ช่วยบอกว่าท่านอยากที่จะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม ท่านอยากที่จะบอกอะไรเพิ่มเติมคะ คุณงามความดี มองเห็นช่องทาง ทุเรา แล้วก็ดวงอาทิตย์ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณนะ คุณมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในการที่คุณปฏิบัติอะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ อาจจะไม่ใช่ทางโลก อาจจะเป็นทางธรรม คุณก็พิจารณาดูสิ่งที่คุณต้องการอยู่ภายในในตอนนี้ คนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณ ในการปฏิบัติในการพัฒนาตัวเอง บางคนอาจจะไม่ไม่ได้ไปปฏิบัติอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่คุณปฏิบัติก็คือการที่คุณได้พัฒนาตัวเอง การที่คุณทำให้จิตใจของตัวเองอ่ะสูงขึ้น ความถี่ระดับความถี่ของคุณอ่ะสูงขึ้น สูงในมิติเดียวกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สูงในมิติเดียวกันกับ เอ่อ ถ้าเป็นทางสายพุทธก็จะเกี่ยวกับอริยบุคคล แต่เราจะเรียกกันกันเป็นชื่ออริยบุคคลใช่ไหม แต่ตามหลักสากลแล้วก็คือระดับความถี่ของจิตที่สูงขึ้น ก็เหมือนเหมือนกัน คล้ายๆกัน คุณจะ คุณจะได้เข้าไปอยู่ในในจุดนั้น ด้วยความพยายาม ด้วยบุญเก่าบารมีเก่าที่คุณได้สะสมมา ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายจากการที่คุณได้มีสติ ได้เข้าใจ ปัญหา ได้เข้าใจปม ได้เข้าใจถึง keyword หลักในการแก้ไขปัญหาชีวิตทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวคุณ ท่านอยากจะบอก ท่านอยากจะชี้แนะแนวทาง ท่านอยากที่จะนำคุณในช่วงนี้ สัญชาตญาณของคุณ เซนส์ของคุณ ถ้าตั้งแต่แม่หมอพูดมาต้นคลิปพลังงานของคุณใช่ แล้วก็สิ่งที่แม่หมอพูดไปเกี่ยวกับการ พัฒนาตัวเอง การมีสติมากขึ้น การหันกลับมาเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น นั่นแหละคือพลังงานของคุณ นั่นแหละคือเซนส์ของคุณที่จะนำทางคุณ นั่นแหละคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคอยปกป้องดูแลคุณอยู่แล้ว ท่านพยายามที่จะผลักดันให้คุณมาในเส้นทางนี้ หนทางความสว่างไสว หนทางแห่งความสำเร็จในการเรียนรู้ จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น เพราะท่านคอยปกป้อง ท่านคอย support เหตุการณ์ต่างๆมันจะทุเลาเบาลงเพราะท่านคอยช่วยเหลือ อย่างที่บอกไป ขอให้คุณมาถูกทาง เพราะท่านเน้นแล้วว่าสิ่งที่ท่านขีดไว้ให้เนี่ย สิ่งที่ท่านขีดไว้ให้ไม่ใช่ว่าท่านบังคับให้คุณมาในเส้นทางนี้นะ คุณ คุณได้ปฏิปฏิญาณในจิตของคุณไว้แล้วว่าคุณจะเดินบนเส้นทางนี้ ดังนั้นคุณจึงมีครูบาอาจารย์ คุณจึงเลือกที่จะไปศึกษากับครูบาอาจารย์ท่านนั้นท่านนี้ ท่านไม่ได้มา เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ฉุดกระชากลากจูงคุณให้ไปให้มาทางนั้นทางนี้ ดวงจิตของคุณเป็นสิ่งที่ปรารถนาแล้วท่านมาหนุนนำ บางคนที่ แม่หมอเห็นคอมเมนต์ ที่ค่อนข้างไม่เข้าใจในในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลหรือพลังงานที่สูงกว่าเราความถี่ที่เขาสูงกว่าเราที่เขาคอยมา support เราอยู่ทุกๆคนอ่ะมีทุกๆคนอ่ะ เขามาคอมเมนต์อันนี้แม่หมอขอนอกเรื่องเขามาคอมเมนต์ว่า พูดหยาบคายแบบว่ามึงเอ่อมึงช่วยบอกมันหน่อยแบบคล้ายๆว่าให้แม่หมอไปบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยว่ามันไม่ต้องมาช่วยอะไรแบบเนี้ยคือหยาบคายแบบนั้นเลยนะคือเขาไม่เข้าใจอ่ะแม่หมอก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาแต่แม่หมอมองว่าเขาเลือกเส้นทางของเขาแล้ว คนคนนี้เขาเลือกเส้นทางของเขาแล้วจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่ได้จะมาช่วยอะไรเราได้นะ ท่านไม่ได้มาเอาอันนั้นมาวางให้เราเอาอันนี้มาวางให้เราท่านเป็นเหมือนครูบาอาจารย์ท่านเป็นเหมือน สิ่งที่คอยกระตุ้นพลังงานเหมือนครอบครัวเหมือนเหมือนเรามีลูกสักคนนึงอ่ะเราไม่สามารถที่จะเลี้ยงเขาไปได้ยันแก่ยันเฒ่าอ่ะ เราต้องให้เขาเรียนรู้ด้วยด้วยตัวเขาเองนั่นแหละคือคือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาหรือจักรวาลใดๆก็แล้วแต่ที่เขาคอย support เราอยู่ ท่านไม่ได้จับ เอาข้าวมาป้อนเราไม่งั้นเราจะไม่มีการสร้างศักยภาพเลยอันนี้ข้อความนี้ก็สำหรับคนคนนั้นที่ที่ที่ยังฟังแม่หมออยู่ คือคุณต้องเข้าใจใหม่ว่าสิ่งที่แม่หมอบอกเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในความหมายของช่องแม่หมอเลยเนี่ยก็คือเป็นครูครูบาอาจารย์หรือครอบครัวหรือบรรพบุรุษที่ท่านคอยกระตุ้นให้เราได้มาสร้างศักยภาพเพราะตัวเราเองมีจุดประสงค์ในการลงมาเกิดอยู่แล้ว ถ้าคุณยังไม่เข้าใจในตรงนี้เราก็ยังหาหนทางไม่ได้เราก็ยังเจอปัญหาอยู่ ถ้าเรายังคิดว่าไม่ไม่มีจุดประสงค์อะไรหรอกก็มาแค่นี้แหละ คุณก็จะเจอเรื่องเดิมๆอยู่ซ้ำๆซ้ำๆอันนี้สำหรับคนที่ไม่ใช่คุณแน่นอนอ่ะเออ วันนี้ไม่ไม่พลังงานที่แม่หมอพูดถึงเนี่ยไม่ใช่คุณแน่นอนแต่คุณอาจจะไปเจอคนพวกนี้ เพราะแม่หมอถึงได้พูดพูดถึงเขาขึ้นมาแสดงว่าพลังงานของพวกคุณอาจจะไปเจอคนกลุ่มนี้ด้วย คนกลุ่มที่ไม่เข้าใจเรื่องแบบนี้ด้วยดังนั้นจะต้องตั้งตั้งหลักรับอย่าอย่าเอาอารมณ์ของตัวเองเข้ามาไปผูกตรงตรงทำความเข้าใจเพราะแม่หมอก็เข้าใจว่าเขา เขายังไม่เขายังไม่ตื่นเขายังไม่เข้าใจแล้วสิ่งที่เขาทำมันก็ยังทุกข์อยู่ ดังนั้นพลังงานของคุณต้องต้องดีดออกจากคนกลุ่มนี้คนพวกนี้แน่นอนที่สุดว่าเส้นทางของคุณอ่ะสวยงามเส้นทางของคุณต้องเบา ต้องเบาทุกข์ที่สุด ต้องเดินบนเส้นทางของการสบายใจที่สุดมันคือมันคือเส้นทางที่ใช่ในชีวิตสังเกตง่ายๆว่าใช่หรือไม่ใช่คือเรารู้สึกสบายใจเรารู้สึกว่าการดำเนินชีวิตของเราอะมันมันโฟลว์มากขึ้น มันชัดเจนมากขึ้นแล้วมันดูสนุกมากขึ้นแล้วความทุกข์ต่างๆอ่ะเคยร้องไห้เคยทุกอย่างอ่ะมันดูเป็น คุณดูขอบคุณอ่ะเออคุณดูขอบคุณสถานการณ์ที่ผ่านมา นั่นแหละคือคุณเริ่มเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังนำทางคุณแล้วและท่านกำลังปกป้องดูแลคุณให้กลับมาอยู่ในจุดจุดนี้แล้ว นี่คือนี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะ เป็นพลังงานที่ดีแม่หมอเห็นถึงพลังงานที่ ความถี่คุณต้องสูงขึ้นอ่ะถ้าเป็นเกี่ยวกับนั้นก็คุณน่าจะเป็นจริงๆคำว่าอริยบุคคลเนี่ยถ้าบางคนรับไม่ได้นะ บางคนถ้าไปพูดว่าคนคนนู้นคนนี้เป็นอริยบุคคลเนี่ยบางบางคนจะรับไม่ได้ดังนั้นแม่หมอจะพูดแค่ให้พวกคุณรู้ด้วยตัวเองแล้วกัน ว่าคุณสามารถเป็นอริยบุคคลได้มีอริยทรัพย์ภายในให้ตัวเองได้สร้างความถี่ที่สูงขึ้นตามหลักสากลความถี่ของคุณจะสูงขึ้นคุณจะทุกข์น้อยลงนั่นแหละคืออริยบุคคล สิ่งที่ทรัพย์ภายในที่คุณสามารถนำติดตัวไปได้ในทุกภพทุกชาติ มันจะถูกสั่งสม ในจิตวิญญาณของคุณสิ่งนี้จะไม่ได้หายไปไหน แล้วสิ่งนี้ที่แม่หมอเห็นมันก็จะอยู่ภายในจิตของคุณ จะอยู่ภายในจิตของคุณในภพชาตินี้ด้วยคุณต้องปลุกของเก่าของเดิมออกมาให้ได้เพื่อพัฒนาต่อยอด ให้สานต่อไปจนถึงฝั่งฝันอย่างที่แม่หมอบอก เวอร์ชั่นที่ดีที่สุด คืออะไรบางคนศาสนาพุทธอยากนิพพานบาง หลักสากลหรือศาสนาคริสต์ก็อยากที่จะไปอยู่กับพระเจ้าหรือว่าไปมีความถี่เดียวกันกับพระเจ้า อะไรแบบนี้คุณก็สามารถเป็นได้แบบนั้นเป้าหมายของคุณชัดเจนและ สิ่งที่ทำให้แม่หมอเห็นถึงพลังงานของคุณน่ะคุณจะไปได้ถึงฝั่งฝันตรงนั้นด้วย นะคะ แล้วมาให้ไพ่สำรับเดิม ให้ไพ่สำรับเดิมนะคะ ช่วย แนะนำเพิ่มเติม ให้กับคุณนะคะขอให้ท่านช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณจริงๆแล้วพลังงานก็ น่าจะจบที่ตรงนี้ได้เลยนะเพราะพลังงานดีมาก แต่แม่หมออยากที่จะให้ท่านบอกความชัดเจนหรือ อุปสรรคและปัญหาของคุณในช่วงนี้หน่อยนะคะ Chariot The Fool ไพ่โปรดของแม่หมอ สี่ไม้ สองถ้วยเอาจริงๆท่านไม่ท่านไม่ไม่ไม่คิดว่าคุณจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรในช่วงนี้นะโฟได้เลย แล้วก็เก้าไม้ เพราะว่าคุณผ่านไปได้อยู่แล้วอะคุณเจอมาเยอะคุณเจอมาเยอะแล้วคุณคุณมีบทเรียนในชีวิตแล้วคุณก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆโดยที่ไม่ให้มันมันผ่านไปเปล่าๆอ่ะคุณเก็บเอาประสบการณ์นั้นๆมาใช้ประโยชน์ได้ดีแล้วตอนนี้คุณเป็นดั่งขุนพลเลยขุนพลทางด้านการเดินสายจิตวิญญาณถ้าคุณเดินสายไหนคุณเป็นดั่งขุนพลในสายนั้นอ่ะมีความมุ่งมั่นมีความอิสระในการ เอ่อความคิดอิสระในการใช้ชีวิตอิสระในการตัดสินใจมันคือความสุขนะ The Fool ที่ที่แม่หมอบอกเป็นไพ่โปรดเนี่ยก็คือมันเป็นความสุขที่ เรามาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เราจะต้องไม่มีเราจะต้องเป็นอิสระสิ่งที่ศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าอ่ะท่านต้องการอิสระ จากกิเลส นั่นคือเส้นทางของคุณคุณต้องมุ่งมั่นที่จะเป็นอิสระจากกิเลสในใจให้ได้อ่ะ และสี่ไม้คือความมั่นคงสองถ้วยคือสิ่งที่ดีที่สุดคุณจะไปเจอกับ คุณจะได้เจอบ้านที่แท้จริง บ้านหรือครอบครัวที่ เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เพื่อหนุนนำให้คุณไปไปสู่เส้นทางของคุณ คุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารหรือได้รับการดาวน์โหลดข้อความต่างๆที่เข้ามาทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้จะเป็น เหมือน เป็นเหมือน ตัวตน ตัวตนของคุณ แม่หมอจะจะหมายถึงว่า นี่แหละที่คุณเป็นอยู่เนี่ยในทุกๆวันเนี่ยที่คุณกำลังศึกษาอยู่เนี่ยที่คุณกำลังดำเนินชีวิตอยู่เนี่ย มันคือตัวตนของคุณอะ มันคือเส้นทางมันคือ life purpose ชีวิตคุณไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรมากมายแล้วถึงจะมีคุณก็ผ่านไปได้ ถึงจะมีคุณเป็น Chariot ก็คือคุณไม่กลัวคุณไม่กลัวอะไรอยู่แล้วแล้วก็ เป็นพลังงานที่เต็มมากๆนะแม่หมอก็จะเปิดแค่นี้แหละเพราะว่าไม่มีอะไรจะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ให้คุณได้พิจารณาตัวเองนี่แหละเพ่งให้ดีดูให้ดีดูข้างในอย่าไปดูข้างนอกดูข้างในให้รู้กุญแจสำคัญอยู่ข้างใน หลักสำคัญคือคำตอบที่ดีที่สุดอยู่ข้างในนะคะก็คือวันนี้คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีและอบอุ่นมากๆเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุณอยู่พลังงานที่คอย support คุณอยู่ในช่วงนี้ท่านก็อบอุ่นท่านก็ไว้วางใจคุณแล้วก็ ท่านก็มีพลังงานหรือ energy เนี่ย ใกล้เคียงกันกับคุณนะเอาเป็นว่าคุณน่ะเกือบจะไป connect กับท่านได้แล้วอะพลังงานหรือ energy ของคุณน่ะน่าจะเกือบ connect กันได้ถ้าคุณ ไปอีกนิดนึงอ่าไปอีกนิดนึงพิจารณาตัวเองไปอีกนิดนึงนะคะก็วันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้แล้วก็ อยู่เป็นครอบครัว Healing Tarot ไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากค่ะ